แล้วก็พรุ่งนี้รถไฟก็ออก จากเมืองซาร์บูกนะครับ บ่าย2โมง49ก็ไปถึงที่ปารีสบ่าย4โมงครึ่งนะครับเวลาเดียวกันนะครับสวิตฝรั่งเศสใช้เวลาเดียวกัน ก็จะมีรถอีกคันหนึ่งมารับ เพราะว่าคุณจาโนสเขาก็ต้องส่งเราที่สถานีรถไฟซาร์บูกเขาก็ขับรถพร้อมกระเป๋าใบใหญ่เขาก็ขับไป4ชั่วโมงนั่นแหละ <laughs> นะฮะไปถึงปารีส แล้วเราจะไปถึงก่อนแล้วก็มีรถท้องถิ่นมารับชั่วคราวแล้วก็ไปส่งที่เราที่โรงแรมนะครับ
อ้าวรถคันนี้ไปฝรั่งเศส
ครับพรุ่งนี้ใช่ครับรถคันนี้จะตามไปฝรั่งเศสแต่ว่าเขาจะถึงหลังรถไฟครับ
อ้าวทำไมเราไม่นั่งรถไปฝรั่งเศส
รถต่อ4ชั่วโมงครึ่งนะ <laughs> นานไปครับ <laughs> นานนานมากนะครับครับ ก็เลยต้องนั่งรถไฟด่วน TGV นะครับ สะดวกสบายสะอาดสะอ้านนะครับ แต่ส่วนกระเป๋าใหญ่ไปกับรถนะครับเราเดินขึ้นตัวเปล่าขึ้นรถไฟเลยครับนะครับ ไม่ต้องกังวล
เขาไปคนเดียว
โชเฟอร์ไปคนเดียวครับ <laughs> ท่านเจ้าคุณเป็นห่วง <laughs>
อยากจะเปลี่ยนจากนั่งรถไฟไปนั่งรถ4 ชั่วโมง
ก็ถือว่าเป็นรถไฟที่มีชื่อเสียงนะ TGV เป็นรถไฟด่วนของฝรั่งเศสนะครับ แต่ว่าเรายังช่วงเช้าเนี่ยเราจะต้อง <coughs> ข้ามชายแดนนะระหว่างชายแดนสวิสกับฝรั่งเศส พรุ่งนี้เราก็ออก8โมงนะครับออก8โมง กระเป๋าก็เดี๋ยวผมไปช่วยยกลงมาถ้าไม่ไหวนะครับ ประมาณสัก 7โมง45
แล้ว ไปฝรั่งเศสเราใช้รถคันนี้ป่ะ
ใช้รถคันนี้
ใช่ครับที่ฝรั่งเศสใช้รถคันนี้นะครับแต่ว่าช่วงจากสถานีรถไฟฝรั่งเศสปารีสไปโรงแรมใช้รถท้องถิ่น เช่ารถอีกคันหนึ่งมาเฉพาะขนคนครับ ขนคนผู้โดยสารไปโรงแรมเท่านั้นนะครับ
เอากระเป๋าเราก็ทิ้งไว้ในรถ
ใช่ครับก็อะไรขนมนมเนยแล้วก็เอาไว้บนรถนี่แหละครับนะฮะ พรุ่งนี้เราขึ้นรถไฟตัวสบายๆตัวเปล่าๆไม่ต้องลากกระเป๋านะครับ ให้วุ่นวายก็เหมือนมาวันนี้แหละครับนะครับ เอกสารสำคัญคือพาสปอร์ตกระเป๋าตังค์